ค่ะ
บ สวัสดี FC ทุกคนนะคะเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีทุกท่านค่ะ
บ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผม
พี่นัท Channel ค่ะ
สวัสดีน้าหนูนาค่ะ
ครับ
ค่ะนะคะ
วันนี้พวกเราจะมาอะไรครับ
เรา จะมา ขอบคุณ FC นะคะที่อยู่ในช่องพี่นัทมีพี่นิสารักษ์นะคะ
ครับผม
พี่สุนะคะ แล้วก็ FC ในแก๊งสามสลึงทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ร่วมทำบุญลงทานมาวันนี้เนาะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนที่
ใช่นะคะ
อ่าร่วมทำบุญ
ใช่
กับพวกเรา
กับพวกเราเนาะนะเราขอเป็นสะพานบุญให้นะคะ
นะฮะ
แล้วเราก็ ขอปีหน้านะคะ ขอสักสองพันน่องเนาะ
ได้
ไหวบ่
ไหวค่ะไหว
โอ้ย
ไหนค่ะใจเย็น
ไหวไหวไหว
อ๋อใจเย็นบอก
ใจเย็นใจเย็น
ไหวไหวค่ะ
ใจเย็น
ไว้
ใจเย็นนะคะ
อันอัน
เดี๋ยว
ไหว
ล้างก็แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ยังมีกระถินอีกนะคะ FC กระถินกกตูมนะคะ
กกตูมกก
เนาะนะคะ
ใช่ใช่
ตูม
ใช่นะคะ
กระถินกกตูม
ถ้าท่านใดนะคะ จะร่วมอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ
ไปยี่สิบสี่ยี่สิบเก้า
วันไหนอะวัน
ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบ
ที่เท่าไหร่
เก้าค่ะ
เก้ายี่สิบเก้า
วันที่ยี่สิบเก้านะคะ FC เนาะยี่สิบเก้านะคะ
ลุงพลบอกวันที่ยี่สิบเก้า
ถ้าจะเอาอีกรอบนึงนะคะ ใกล้ๆบ้านนะคะ เราจัดได้เนาะถ้าไกลบ้าน
ใกล้บ้านใช่ใกล้บ้าน
เราจัดไม่ได้นะคะ FC เนาะ
คนเยอะลุงพลบอกว่าคนเยอะมากนะ
ใช่นะคะ
กกตูมวันที่ยี่สิบเก้า
กกตูมคนเยอะค่ะ
เนาะ
กกตูมวันที่ยี่สิบเก้านะคะขอบคุณ FC ทุกคนเนาะขอบคุณทุกคนที่ไว้ใจแก๊ง
ยี่สิบเก้าลุงพล
ขอบคุณทุกทุก
สามสลึงนะคะ
ครับขอบคุณมาก
ท่านค่ะ
แล้วพวกเราก็ อ่ะเชิญ
อะไรคะ
คิดดีสโลแกนเจ้า
อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่หนู
อ่ะ
คิดดี
นา
อ่ะ
พูดดี
เออ
ทำดีค่ะ
เออแล้ว
ๆอ่า
อื
ก็
ม
สิ่งดีๆ
ปล่อย
จะย้อนกลับมานะคะ
อ่ะสามปล่อย
คุณ
อ่ะ
คุณ พูดสิ
ปล่อยผ่าน
เออ อ่า
ปล่อยภัย
อ่า
ปล่อยแม่ลงคลองไปเลยค่ะ
ไม่เอา
อ่า
เออ
คำนั้นไม่เพอไม่ใช่
เออใช่ครับเอาใหม่เอาใหม่
อะไรล่ะ
ไม่เพราะห้ามพูดคำไม่เพราะ
อะไร
เออ
โอ้โหแม่นบอก
เอาใหม่ เอาใหม่เริ่มใหม่ห้า
เอาใหม่เอาใหม่เอา
เดี๋ยว
สี่สาม action
ใหม่เอา
เดี๋ยวก่อนปล่อยผ่านปล่อยภัยปล่อยลงคลองไปค่ะ
อ่า เออ เอ
อื
ขอบคุณค่ะสาธุ
อ
ม
เราไม่
โอ้ยไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบ
เราเหมือนเมื่อนี้เราเราเมื่อย
ขอถามเบื้องหลังหน่อย
เมื่อย
อ่ะเดี๋ยวแล้วแล้ว
ค่ะ ถามเบื้องหลัง
ฮะ
เจ้าของบ้านว่าไง
ในของบ้าน
เป็นยังไงบ้างคะพี่หนูนาความรู้สึกวันนี้ถาม
เออ ฮะ
อ่าฮะ
พี่ความรู้สึกที่ได้ไปทำบุญกฐินวันนี้เป็น
นักข่าวกำลังถามอยู่
ขอนักข่าวถามอยู่
ยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าวันนี้เราได้ร่วม
ค่ะ
ใช่
ทำบุญเพราะมีหลายท่านเนาะที่สอบถามเข้ามา เอ๊ะหนูนาไม่ไปร่วมกันทำบุญเหรอแก๊งสามเสือหรือไม่ไปเหรอ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ช่างก็อยู่ตรงโน้นก็อยู่ตรงโน้นรถน้องเบียร์เป็นคนขับ ส่วนพี่ก็ช่วย
ใช่
ใช่นะคะ
ต่างคนก็คือบ้านมันยังไม่เสร็จก็ต้อง
ค่ะ
ค่ะ
กลับขออภัย
ใช่
แต่ถ้ามันใกล้เราก็จะไป
ค่ะ ถ้า
อย่างพี่ก็กำลังเริ่มทำบ้านอยู่นะคะ
ครับ
ก็ฝาก FC ทุกท่านนะคะ มาให้กำลังใจเราด้วยแล้วต่อไปก็จะเป็นบ้านของน้องเบียร์นะคะ
ใช่นะคะ ครับ
ใช่
คือพวกเราอ่ะ
ฮะฮะฮะบ้านเราบ้านเราบ้านเรา
นี่คุณทำอยู่
อ๋อ
ใช่
ของคุณเสร็จแล้ว
อ๋อ บ้านเขาที่หลังเอาทีละคน
ของเบียร์ปีหน้าปีหน้า
ทีละ step
ก็หนูก่อนแล้วก็น้องเบียร์
เออ
เออโอ้
เออเออ
ไง
พี่แข่งกัน
บอ ค่อยก่อน ค่อยยังไม่เสร็จ
ก็
อ๋อ
ให้ค่อย
ทำอยู่นี่ไง
อ๋ออ๋อแล้วไป
ห้วย
ห้วยห้วยห้วยคืออะไร
อย่าทะเลาะอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ห้วยหองน้องโอ้
คนละห้วย คนละห้วย
เดี๋ยวคนละห้วยอ่ะเดี๋ยวก่อนจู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 นเอาเอาใหม่เอาใหม่
จูนคุณอ่ะ จูนคุณอ่ะ
อ๋ออ๋อโค้งไม่ถึงโค้งไม่ถึง
จูนตัวเอง
เออ
เออโค้งไม่โค้งไม่ถึงโค้งไม่ถึงอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
จูนตัวเอง
ตำรวจเอาไว้ก่อน
งงงงโค้งไม่ถึง เขาไม่ถึง
เอาใหม่ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
อ่ะเอาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ้าวพี่นารู้สึกไงวันนี้
ก็รู้สึกดีค่ะ ก็กราบขอบพระคุณ
อืม
FC ทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจเนาะแม้
นะ
อืม
กระทั่งดูคลิปดูไลฟ์นะคะ เข้ามาเนาะอย่าง
โอ้
ใช่
วันนี้เบียร์ก็ได้พันกว่าเนาะ
โอ้ใช่มันดูเยอะมากเลย
ใช่
ท่านเข้ามาดูเยอะมาก
ตกใจมาก
ใช่
เนาะ
ปกติดูแค่สองร้อย
ใช่นะแม่นไหมล่ะ
จ้า
ใช่
เออ
อ่าอย่างนะปกติก็ดูแค่สี่ร้อยห้าร้อยแต่วันนี้
ได้ ขึ้นมาเป็นพันกัน
FC ขึ้นมาเป็นพันกว่าทุกช่อง
ใช่ใช่
ใช่
เลยเนาะ
ใช่ขอบคุณ
ใช่นะคะ
ของ
มาก
ขอบคุณครับ
พี่นัทก็ตั้งเจ็ดร้อยกว่าท่านแปดร้อยกว่าท่าน
ๆโอ้โ
ใช่นะคะ
นะเข้ามา
ห
โอ้โห
ใช่
ต้องกราบขอบพระคุณทุก
ขอบ
ๆท่าน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มาก
มาก
ครับนะครับ
เลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจมาชม
แล้วก็
อ่าอ่า
ฝากดูคลิปดูไลฟ์เอ่อกดติดตามนะคะ
ครับ
ให้พี่นัทถึงสี่หมื่น sub
ยังยังยังไม่จบยังไม่จบ
อ่าอ่า
เอายัง
คุณมีความรู้สึกยังไงคะกับ
เออคุณคุณรู้สึกยังไง
คุณมีความรู้สึกยังไงอย่าข้ามขั้น
อ่า
ต่อต่อให้ถึง
ตอนค่ะอย่าข้าม
อ๋อ
ให้ถึงให้ถึงแปด
ขั้นตอน
อยากอยากอยากจะมีความรู้สึกว่าได้คุยกับลุงแล้ว
นาที
ลุงบอกว่าทำบุญที่ไหนก็ได้
ใช
เหมือนกันหมดไม่จำเป็นที่ต้องตามลุง
่อ่า ใช่ใช่
แล้วได้คุยกับป้าแล้วป้าก็บอกว่าไม่จำเป็นที่ทำต้องทำคอนเทนต์กับป้า
ใช่ อืม
ให้มีคอนเทนต์เป็นของตัวเองนะให้มีหลักการในการดำเนินชีวิตของตัวเองก็พอแล้ว
อืม
ไม่ทำอะไรก็ได้ที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นก็พอแล้วนะคะ FC แค่
ใช่ อ่าใช่ใช่ อันนี้เห็นด้วยเลยเห็น
อืม
นั้นนะคะ
ด้วยเลย
เนาะป้า
อ่ะ
นะ
บอกว่าไม่เดือดร้อนคนอื่นนะ FC เนาะ
ค่ะ อ่ะ น้องเบียร์ต่อ
เออ
โอ้เบลก็ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนเลย แล้วก็ขอบคุณพี่สองคนด้วยที่เป็นสะพานบุญให้
ใช่นะคะ ครับผม ครับผม
ส่งผลไปถึงครอบครัวแบบเบียร์เลยนะ
ใช่นะคะ
ถึงร้านไก่ทอดถึงร้านข้าว
อาแม่อา
แม่ก็มา
แม่ด้วย
อาแม่แหม่มเชิญหน่อยค่ะ รู้สึกยังไงกับแก๊ง
นะ
อ่ะเดี๋ยวน้องยังพูดยังไม่จบ
สาม
ปล่อยน้องก่อน
เออ
โอ้
ฮะ
ก็
ใจเย็น
ให้ให้ให้
ขอบคุณ
ใจเย็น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 
แม่แม่แม่มอบให้บ่าวเบียร์พูดเดียวพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาน้อง
อ๋ออ่ะ
นะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเลยนะครับ
เบียร์ต่อ
อืม
ที่ช่วยเมตตานะครับ พวกเรานะครับ
อืมอืม
ก็วันนี้ดีใจมากๆเลย ก็
อืม
น้องก็มีรายได้ตรงไก่ทอดนะครับ แม่ก็มีรายได้ตรงข้าวเหนียวด้วย
อืม
ก็ขอให้ทุกคนได้บุญ
อืม อืม
ค่ะ
กันทุกคนนะครับ วันนี้ดีใจมากๆมีความ
แม่
ใช่
แม่แม่แหม่ม
สุขจริง
ใช่นะคะ
ก็ ได้มาทำบุญด้วยแล้วก็ดีใจได้ไม่เห็นด้วยนะ
อ่ะแม่แหม่มมาแม่แหม่มมาช่องนี้แม่แหม่ม
ครับ
FC กำลังขึ้นมา
มาเลย มามา
ๆอืม
อ่ะพี่พี่พี่น้องถือถือโทรศัพท์ให้แม่หน่อย
มามา มาถือ
เอาเอา
อ่าอ่าอ่า
ถือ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 
เอาเอา
อ่า ให้แม่มาด้วยค่ะ
เอาเอา เอา
แม่มานะคะ น้องก็มานะคะ
แต่แต่แม่พูดไม่เก่งนะ
ไม่
ค่ะ
อืมอืม
เป็นไรค่ะ แม่
แม่พูดไม่เก่งหรอก
แม่มาแนะนำตัว
แต่แม่แม่สายฟาดแม่ต้องอยู่กับ
ค่ะ
จ้า
หนูเอ้ย ไม่สายฟาดแล้วนะคะอ่านะคะ
อืม
สวัสดีค่ะแม่แหม่มธาตุพนมจ้า
แต่ อืม
ค่ะ
วันนี้แม่แหม่มก็ดีใจมากนะ ที่ว่าได้มาทำลงทานกับนัดแล้วก็หนูนาแล้วก็บาเบียนะก็
ตื่น
แม่แม่
ดีใจ
ตื่นเศร้าไหมของเศร้าเนี่ย
ตื่นตีสาม
เหนื่อยบ่
อันเมื่อคืนได้ทำของเสร็จประมาณหกทุ่มหกทุ่มแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็นอนไม่หลับเนาะ
อืม
ตื่นเต้น
มามาหลับตีสองตีสองตีสามก็ตื่น
อืม
นอนชั่วโมงเดียวแต่ก็ไม่ง่วงนะไม่เหนื่อยนะเพราะว่าเราอิ่มบุญ
อืม อืม อืม
อิ่มอิ่มบุญวันนี้
เมื่อกี้ได้คุยกับลุงพลกับป้าแตนแล้ว
อืม
คุยแล้วคุยแล้วอาลุงพลกับป้าแตนชวนมาเห็ดลงทานอยู่บ้านกกตูมวันที่
ระวังไหน อืม
อืม
ยี่สิบเก้าแม่แหม่มมาเด้อเหรอแม่แหม่มก็อยากมาอยู่
อืม ใครใครทะ
แต่ขอ
ขอผ่าน FC แล้วกัน
ผ่าน FC แล้วกันเพราะว่าแม่แหม่มก็ทุนไม่เยอะอะนะ
FC ค่ะ FC ช่องแม่แหมม FC ช่องหนูนา FC ช่องบ่าวเบียร์ FC ช่องมินัทนะคะ
ใช่แล้ว
ใครจะทำก็ติดต่อเป็นรายบุคคลแล้วเราจะมารวมกันนะคะ
ใช่
อ่
อ่าอ่า
FC เนาะ
า
นะคะ แล้ว
ก็จะมีน้
อืมเราเราก็จะเป็นสะพานบุญให้
ค่ะ
ถ้าจริงถ้าว่าแจ้งไปล่วงหน้าสักสองสามวันแม่แหม่มจะเอาส้มตำมาด้วย
ำอ่า
จะจะอร่
อ๋อ นะคะ โอเค
เลี้ยง
ข้าว
ต้องแจ้ง
พร้อมกันส้มตำ
เหนียวไก่ทอดส้มตำ
ล่วงหน้าสามวัน
ใช่นะ
แม่จะได้
อ่
ไม่เป็นไร
เตรียมอุปกรณ์
าเตรียม
ใช่นะคะ
ค่ะ
อุปกรณ์ทาน อันนี้เรามันสกปรกไหมไม่ทานไง
นะ
ใช่ค่ะ
เร่ง
แม่หนูถามคำหนึ่งหนูกับแม่เจอกันแค่สองครั้ง ไอ้ครั้งที่แล้วอ่ะไอ้ครั้งเนี้ยหนูสวยขึ้นบ่
สวย
บอกห้ามนึกห้ามห้ามห้ามนึกว่าอยู่ถามแบบ เป็นตุเป็นตะอะนะ
สวยสวยสวย
บอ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 
ทุกคนเงียบฟังหมดเลย
FC
อ่าอ่า
ไอ้นี่ก็คนชมว่าสวยแล้วเนาะแม่เนาะเนาะ
อืม
สวยสวยนะสวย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 
ปล่อยเข้าไปเนาะเนาะ เนาะสาธุค่ะเนาะแล้วก็ให้แม่แหม่มเนาะขอบคุณแม่แหม่มมากที่ปล่อย
สวย
ใช่
ปล่อยลูกชายมาอยู่
กราบ
จ้า
นี่เนาะ
ขอบพระคุณแม่แหม่ม
เออนะ
จ้า
ด้วยนะคะ
แม่แหม่ม วันนี้นะเอามันกลับบ้านด้วยนะ
มา
ไม่กลับ
ฮะ
ยังไงเขาไม่กลับแม่ว่าแล้วนะแม่มาเบียร์ไม่ยอมกลับโทรมาก็ไม่ยอมรับสาย
ทำฮะ
อ่า
ติดใจแถวนี้แน่นอน เพราะว่ามาแม่
ใช่
อืม
ดูแล้วเช้านี่
โอ้เป็นไง
สวยมากเลย
ไม่ได้ติดใจผู้หญิงอย่าง
สวยมากเลย
ไม่วิว
ไม่
แน่นอน
วิวสวย
ได้วิวสวย
แต่ติดใจวิวที่นี่ เพราะ
วิว
ไม่
ว่าแม่มาที่นี่แม่รู้สึกยังไง
สวย ติดใจเลยวิวสวยบรรยากาศดีเย็นสบายเลย
เออได้
เย็นเงียบ
อ่า
แม่
เงียบเงียบ
แล้วก็ไม่ร้อน
ไม่
ผอม
เนาะ
ร้อนเงียบ
ลงไหม
เขามีแต่อ้วนกันครั้งเลย
แม่ แม่ว่ามันสมบูรณ์กว่าเดิมไหมล่ะ
อ้วนกันคักเลย
นะอ้วน
แต่ว่าแม่ก็ดีใจนะว่า ที่ว่าหนูนาแล้วนัดน่ะเลี้ยงลูกแม่ดี
อืมใช่นะ
เลี้ยงดี
ใช่เลย
น้องซ้ายหล่าแม่
น้องทรายดาแม่
จ้า
ดีครับ
เลี้ยงดี
กินกะเก่ง
หน้านะมันเริ่มบานออกบานออกแล้ว
เริ่ม
แม่
ตูดเริ่มใหญ่
บาน
แม่หนูถามหน่อย แม่ไปไปออกลูกที่ไหนแล้วทิ้งไว้ไหมมีแต่ FC ว่าหนูกับมันน่ะหน้าเหมือนกันแล้ว
อืม
เอาไปทิ้งไว้โรงพยาบาลไหนบ้างไหมแม่ฮะ
ไม่นะ
ฮะไม่นะ
แต่ว่าทิ้งทิ้งไว้ทิ้งไว้แล้วแม่ก็ไปขายของทิ้งไว้อยู่บ้านแล้วคนนั้นอุ้มไปทีคนนี้อุ้มไปทีเลี้ยง
ไม่นะ ฮะ อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อหน้าโหลเนอะแม่เนาะ
อืม
หน้าโหล
หน้าเหรอวะ
เออเอ้ยมาตอนอีกเหรอ
นะ
แม่หนูขอบอกเลยแม่ มันชอบตดใส่คนอื่น แม่แม่สอนมันหน่อยฮะ
ไม่ ไม่ ถ้าบาเบียตัวจริงนะต้องทุกคนต้องได้ดมตดไม่เป็นแต่แม่แม่คือได้ดมตดเหมือนเดิม
Original
ขายของด้วยกันมันก็ตดให้แม่ดมทุกวัน
เบียร์มันไม่ดีเด้อนิสัยอย่างเงี้ยเด้อ
ไม่ มันเป็นเอกลักษณ์พี่
เออ
เอกลักษณ์
แม่ก็ดูเลยนะตอนตอนมาอยู่กับ
ตั้งตังค์ในกระเป๋า เออ
ตั๊กแตนนะแบบเบียร์
เออ
เขาจะว่าแม่จะสอนลูกไม่ดีนะจะไปตดให้เขา
เออ
มันก็ตดแต่เขาดมทุกวัน
เออ
จนตั๊กแตนก็บอกว่า
เออ
ลูกแม่เนี่ย เอกลักษณ์คือตด
ใช่
ตัวจริง
ใช่เห็นไหม
FC ถ้าไม่อยากให้มันตดเอากาวมาหยอดตูดมันนะ
หึ
เอากาตาช้าง
เอากาวเดือช้างมาหยอดตูดเลย
เอาเอาเอาโอเค
โอเค ก็
ค่ะอ่ะ
ก็ขอบคุณมาก
มา
อ่ะอ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะ
นะครับ
อ่าขอบคุณ
คะ
หวังว่าโอกาสหน้าจะได้ทำบุญร่วมกันอีกเนาะ
มากมาก ใช่ครับ
เนาะโอเค
นะครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับ
กราบ
แม่แหม่ม
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ก็เป็นสะพานบุญให้ทุกคนนะคะ
ครับขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ับ
ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับนะ.